นี่ไม่ทำกับข้าวนะ ใช้อุ่นเอา
วันนี้ อุ่นอาหารเอาเหรอ
เป็นอาหารที่เหลือจากเมื่อเช้า เอ้ยมื้อกลางวัน ร้านนี้ทำอร่อย
มันคืออะไรคะ
ต้มแซ่บ เขาบอกว่าต้องใช้น้ำแข็งใช่ไหม
ใช่ โอ้ย ไมโครเวฟด้วย
อ๋อ แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ซื้อน้ำแข็งเพิ่มนี่หว่า แต่น่าจะพอ มีน้ำแข็ง
พอแล้ว พอแล้วเยอะเกิน
ที่เราฟิตมาจากบ้านเรา
4 วันน้ำแข็งเรายังไม่หมดเลย เราประหยัดค่าน้ำแข็ง เพราะเราไม่เสียค่าไฟเราใช้ไฟฟรี
เอา มีปลากระป๋องด้วยนะ อันนี้จริงปลากระป๋องใส่อยู่ข้างนี้ก็ได้เนาะ
ได้เลย
แล้วก็เป็นพริกขี้หนู ที่
ในพริกน้ำปลาใช่ไหม
ใช่ ร้อนหรือยังคะ อุ้ยร้อน
โอ้โหก็จับซะสนิทเลย <laughs> สนิทกันมาก อีผ้าผืนเปียกน้ำก็ได้ เย็นดี
Work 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 อร่อยไหมคะ
อืม มาก
ต้มแซ่บ ยังไม่ได้กดถ่ายนะ
แซ่บไหม
แซ่บ แต่ว่าจริงๆแล้วต้อง ร้อนได้อีกนะป่ะนะ
อืม
มันยังไม่ร้อนเท่าไหร่
ไม่เป็นไร
โอเค หอมใส่ไข่ ที่ร้านส้มตำที่ บ้านแพรมใช่ไหม
แพน
บ้านแพน บ้านแพรม ให้มา อันนี้พริกน้ำปลาจากน้ำตกเต่าดำ อันนี้ต้มแซ่บจากร้านส้มตำ